สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเล่าเรื่องของ พี่ลีโอให้ฟังค่ะ พี่ลีโออ่ะเป็นหมาจรนะคะทุกคน มาอยู่กับเราได้ประมาณ 10 ปีละ ปีนี้ปีที่ 10 แล้วค่ะ ก็เดือนหน้าก็ครบ 10 ปีพอดีที่ลีโอมาอยู่กับเรา ตอนที่น้องมานะคะ น้องอายุประมาณ 6 เดือน แล้วน้องก็ป่วยไม่สบายเป็นพยาธิเม็ดเลือดมา เหลือแต่หนังติดกระดูกตอนมาแรกๆอ่ะ สภาพแบบว่า น่าสงสารมาก น้องแบบ อยู่ในหมู่บ้านนะคะ เขาเอามาเลี้ยง แล้วก็แบบ เหมือนเขาเลี้ยงก็เลี้ยงทิ้งๆขว้างๆ เขาไม่ค่อยรักอะค่ะ ตอนเด็กก็น่ารักนะพี่ลีโออะ ตัวขาสั้นๆป้อมๆ แต่พอโตมาก็จะเป็นอย่างนี้เลย เหมือนเขาอะ น้องลีโออะ เป็นพันธุ์ผสมนะคะทุกคน เป็นพันธุ์ผสม น่าจะเป็นบางแก้วผสม บางแก้วผสมหมาบ้าน ขนฟูๆไม่แน่ใจคือแบบ ไอ้นี่มากอะ แบบขนเขาฟูมาก ปกตินี่เขาขนจะดก ขนหนา แต่เราตัดขน จริงๆขนเขาจะยาว แต่เราตัดเพราะว่าอากาศมันร้อนก็เลยตัดออก อันเนี้ยพอ ตอนที่น้องอายุ 6 เดือนใช่ไหมคะ ตอนนั้นน้องป่วยแบบป่วยหนักมาก เหมือนจะไม่รอดเลย เราก็ อุ้มน้อง น้องมาขอข้าวกิน แล้วก็มาอยู่ใต้ท้องรถคันนี้ค่ะ ไปอยู่ใต้ท้องรถ ตัวนั้นน้องยังตัวเล็กๆอยู่เลย แล้วทีเนี้ย ด้วยความที่ว่าตอนนั้นน่ะเราไปเที่ยว 2 อาทิตย์ ไปเที่ยวต่างประเทศ 2 อาทิตย์กับเพื่อน แล้วแฟนน่ะเขาอยู่กับเด็กๆใช่ไหมคะ กับหมาชิสุที่บ้าน 5 ตัว ตอนนั้นยังครบอยู่ ยังอยู่ครบอยู่ 5 ตัว แล้วทีเนี้ย <coughs> ก็มีอาหารก็เลยแบ่งปันอาหารให้กับพี่ลีโอกิน ค่ะ พอ แบ่งเขาก็มา 2 วันครั้ง 3 วันครั้งค่ะ เขาจะมาแบบมาขอข้าวกินอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขากินเสร็จเขาก็จะกลับบ้าน บ้านเขาอยู่ซอย 4 เราอะอยู่ซอย 3 เขาเดินมา เดินแบบ โซซักโซเซมาด้วยความแบบหมาเด็กอะค่ะ แต่เขาก็จำบ้านเขาได้นะ พอกินข้าวเสร็จเขาก็กลับบ้าน เขาจะไปไปมามาอย่างงี้จนมาวันหนึ่งอะ ช่วงหน้าฝนพอดี ประมาณเดือน 8อะค่ะ เดือน 8 เดือน 9 ฝนตกเขาก็ไปนอนอยู่ใต้ท้องรถนี่แหละค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเขาตัวเล็กเนาะ เขาก็อยู่ได้ อยู่ไปอยู่มายังไงเป็นพยาธิเม็ดเลือดแบบว่าผอม เห็บเนี่ยเกาะตรงหลังเขาเนี่ยค่ะ โอ้เป็นพันสองพันตัวเลยนะทุกคนตอนนั้นน่ะ เราก็ ด้วยความที่ว่ากลับมาจากเที่ยว กลับมาแล้วเราก็สงสาร เราก็คุยกับแฟนว่าเนี่ย เอ้า ทำไมหมาตัวนี้ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วแฟนบอกว่ายังอยู่ฉันก็ให้ข้าวกินนะ ข้าวกินทุกวัน แต่ว่าช่วงนี้น้องป่วย โชคดีแล้วแหละ เธอกลับมาอะไรเงี้ย พอเรากลับมาเราก็เลย ด้วยความที่ว่าสงสารน้องก็เลยอุ้มน้องมา อุ้มน้องเข้ามาก็ แบบน้องโดยแบบ คือน้องไม่ขัดขืนแล้วคือสภาพน้องแย่แล้วอะค่ะแบบ หายใจแบบรวยรินแล้วอะก็อุ้มเข้ามา ก็มาดึงเห็บตอนแรกด้วยความที่ว่า เราไม่เคยเจอเห็บเยอะขนาดนั้นตอนแรกอะแฟนบอกว่าเอายาหยอดเห็บหมัดให้น้องแล้วหยอดตรงกลางหลังให้ตอนนั้นน้องเขาให้จับนะตอนเด็กอะ หยอดแล้วแล้วทีเนี้ยเห็บหมัดมันก็ร่วงลงมาแต่มันร่วงไม่หมดไงคะมันก็ยังเหลือไอ้ที่ตายๆอยู่บนตัวเขาอะค่ะ แล้วทีเนี้ย มันก็ตกลงมา <coughs> มันก็ไต่เข้าบ้านเราแล้วมันก็กัดเด็กๆอะเอาเชื้อจากพี่โอเนี่ยค่ะเชื้อพยาธิเม็ดเลือดอะไปกระจายให้กับเด็กๆ5ตัวที่อยู่ในบ้านก็คือป่วยพร้อมกันเลยทีเดียว พี่โออะ เก็บเห็บออกใส่ขวดน่าจะประมาณเป็น 1,000-2,000 ตัวค่ะเยอะมากเห็บอะ แล้วเสร็จแล้วเราก็เลยเอาไปโรงพยาบาล ไปตรวจเลือดตรวจอะไรเนาะก็คือแย่แล้วอาการแย่หมอบอกว่าเนี่ยจะต้องถ่ายเลือดนะแต่ว่าดูก่อนว่าจะได้ถ่ายเลือดไหมลองฉีดกระตุ้นดูอะไรเงี้ยฉีดกระตุ้นเม็ดเลือดดูเผื่อเนาะเผื่อ ค่าเลือดของน้องขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยโอเค คุณหมอก็ให้น้ำเกลือเสร็จกระตุ้นเม็ดเลือดเสร็จประมาณ 2-3 วันแล้วก็เช็คเลือดดูค่าเลือดน้องดีขึ้นตอนแรกตกใจมาก ถ้าถ่ายเลือดน่าจะโอ้โฮ ค่าใช้จ่ายเยอะเหมือนกันนะคะ แค่เลือดนี่ก็ปาเข้าไปเท่าไรแล้วอะ ปีเมื่อ10ปีที่แล้วก็ประมาณ 35,000 ประมาณเนี้ยค่ะ แพงอยู่นะ ตอนนั้นน่ะ พอ คือแบบคุณหมอบอกว่าเช็กเลือดค่าเลือดขึ้นเราก็ดีใจมากแบบดีใจมากอะ โอ๊ยไม่ต้องถ่ายเลือดแล้วแต่ว่าด้วยความที่ว่า น้องลีโอป่วยแล้วพาให้เด็กๆในบ้านใช่ไหมคะป่วยด้วยก็ ตอนเช้าตอนพอตกเย็นจะต้องพาเด็กๆอะไปเข้าน้ำเกลือใช่ไหมคะเด็กๆไม่ถึงกับขั้นทรุดเหมือนพี่ลีโอก็คือกินยาแล้วก็หายแต่ว่ามันต้องกินยา1เดือนใช่ไหมคะพยาธิเม็ดเลือดกินยา1เดือน แต่พี่ลีโอหนักอาการหนักกว่าเพื่อน คือก็ต้องเอาน้องไปอะค่ะไปพร้อมกันแบบ6ตัว <chuckles> แต่พี่ลีโอตอนนั้นยังเด็กอยู่ยังตัวเล็กอยู่ก็ไปได้ก็ใส่กรงใช่ไหมพี่ลีโอก็อีก5ตัวก็เป็นหมาชิสุเขาเป็นพี่น้องกันก็เอาขึ้นรถได้อะไรเงี้ยค่ะโอ้โฮก็เต็งลูกไปอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเข้าน้ำเกลือทุกวันทุกวันเลยนะคะทุกคนเข้าน้ำเกลือเสร็จแล้วก็กลับบ้านเราเย็นมาเราก็ต้องไปทำงานวนเวียนอย่างงั้นเดือนหนึ่งแล้วพี่ลีโอก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ตอนนั้นด้วยความที่ว่าเราไม่คิดที่จะเลี้ยง หมา คือเรามีหมา5ตัวแล้วพื้นที่เราไม่มีใช่ไหมคะเราคิดว่าเออช่วยชีวิตไปก่อนก็ได้อะไรเงี้ย แล้วค่อย ประกาศหาบ้านให้ก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ลีโออะเป็นหมาตัวใหญ่ใช่ไหมคะพอหมาตัวใหญ่แล้วทีเนี้ยอุ๊ย อุ๊ยๆๆๆนี่ แมงกะชอนทุกคน แม่กระชอน เรียกมันมา ลีโอ อ๋อโน่ น่ะ แม่กระชอน จุ๊ย มายังไงเนี่ยเธอ ตัวใหญ่มาก อยู่ เราต่อ แล้วเสร็จแล้วก็กลับมา เอากลับมาใช่ไหมคะ ก็ พอน้องหายเราก็ประกาศหาบ้าน ด้วยความที่ว่า ลีโออ่ะ เป็นหมาตัวใหญ่ ไม่มีคนอยากได้ ส่วนมากคนจะชอบหมาตัวเล็กใช่ไหมคะ ตัวใหญ่เขาจะไม่เอา เขาก็ ประกาศหาบ้านอยู่ประมาณ 6 เดือน ให้มีคนเอาเลย ก็เลยคุยกับแฟนว่า ถ้าอีกเดือนนึง ให้โอกาสอีกเดือนนึง ถ้าสมมุติว่า ไม่มีคนเอาจริงๆ อะไรเงี้ย เราก็ต้องพยายามแบบ คือเมื่อก่อนไม่ได้อยู่บ้านที่นี่นะคะ ที่บ้านหลังนี้เพิ่งซื้อเมื่อต้นปี เมื่อปลายปีที่แล้ว เพิ่งย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ประมาณ 11 เดือน ประมาณเนี้ยค่ะ ประมาณ 11 เดือน อ้าว ไม่ใช่สิ 10 เดือน บ้านหลังใหม่นะคะ อันนี้ บ้านหลังใหม่มีที่ แต่ว่าบ้านหลังเก่าอ่ะ เป็นทาวน์เฮาส์ใช่ไหมคะ ชั้นเดียว แล้วก็พื้นที่แคบๆ แค่รถจอดคันเดียวก็เต็มแล้วหน้าบ้าน เขาก็อยู่หน้าบ้านอย่างเงี้ยค่ะ แคบๆอยู่อย่างเงี้ย แล้วทีนี้ก็เลยบอกว่า เออ ไม่เป็นไรหรอกเธอ ก็ คงมีบุญวาสนาร่วมกันแหละ ไม่รู้แหละว่าเป็นกรรมหรือว่าบุญวาสนาก็ เลี้ยงกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเลี้ยง แต่เราน่ะพยายาม 5-6 เดือนน่ะ เราพยายามที่จะไม่รักเขานะ เพราะว่า ถ้าเราเลี้ยงเรารักแล้วอะ เราก็จะตัดใจไม่ได้ใช่ไหม ก็จะไม่กล้าให้คนอื่นอะไรเงี้ย แต่ในช่วงที่ประมาณ 5-6 เดือนที่ช่วงที่หาบ้านน่ะ เราจะไม่คลุกคลีกับเขา ไม่จับ ไม่ค่อยให้อาหารนะ ให้ดูแลให้ อะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ แต่ว่าให้แบบ คลุกคลีหรืออะไรเงี้ย ไม่ มาลูกมา มานี่มา ไม่คลุกคลีไม่อะไรกับเขา เพราะว่า กลัวว่าเรารักเขาแล้วเราจะไม่กล้าตัดใจให้ เอาเขาให้คนอื่น ชอบมาแย่งแม่กิน ชอบกินมะละกอ ก็เลย 6 เดือนผ่านไปก็ไม่มีคนเอา ก็เลยตัดสินใจเลี้ยงน้อง เลี้ยงน้องณปัจจุบันเนี่ยค่ะ พี่ลีโอก็อายุ10 ขวบพอดี เดือนหน้าเนี่ยค่ะก็10 ขวบพอดี 10 ขวบกว่าสิ ใช่ค่ะ ประมาณนั้น แล้วก็เนี่ยเรื่องราวชีวิตของพี่ลีโออ่ะแบบชีวิตน่าสงสารมาก ประวัติเขาก็คือ ที่ได้ยินมานะคะ มีคนในหมู่บ้านเก่าเราอ่ะ บอกว่า น้องลีโอเนี่ย มีผู้ชายมีเด็กผู้ชายอายุประมาณ20อ่ะไปขโมยลูกหมาเข้ามาก็คือพี่ลีโอนี่แหละ มาจากคลอง6ขโมยมาเพื่ออยากเลี้ยง พอมาเลี้ยงแล้วตัวเองเลี้ยงไม่ได้ก็ปล่อยให้อยู่กับพ่อ พ่อก็กินเหล้าเมายาแบบขี้เมาอ่ะ แล้วลูกก็ซื้อปลอกคอให้อะไรให้อย่างเงี้ย เขาก็เอาปลอกคอหมาไปแลกกับเหล้าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ทำ ซื้ออะไรให้หมาเขาก็เอาไปแลก นั่นแหละค่ะ คือเขาขี้เมา แล้วทีเนี้ยลูกเขาไม่ไหว ลูกเมียเขาไม่ไหวก็เลยเลิกกัน ก็ต่างคนต่างแยกย้าย ส่วนพี่ลีโอก็ต้องอยู่กับพ่อขี้เมา ซึ่ง ข้าวไม่ได้กิน เขาเลยต้องโซซักโซเซหนีมาหาเรา แล้วสุดท้าย พี่ลีโอก็เลยกลายมาเป็นลูกบ้านนี้ถาวร <laughs> เนี่ยค่ะประวัติของน้อง หาบ้านยากมาก แล้วอุปนิสัยของน้องนะคะ น้องจะแบบว่า ขี้เล่น ขี้อ้อน แต่โมโหร้ายนะคะ เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นหมาสองขั้ว หมาสองขั้ว ทุกคนอยากรู้ไหมว่าทำไมถึงรู้ว่าหมาสองขั้ว หมานิสัยสองขั้วคืออะไร ทุกคนสังเกตตานะคะ ตาหมา ถ้าตาน้องหมาพันธุ์ใหญ่เป็นสีดำ อันนั้นน่ะ นิสัยอุปนิสัยคือนิสัยเดียว แต่ถ้าตามีสองสีก็คือน้ำตาลออก ดำผสมฟ้าๆหน่อยอ่ะ เขาเรียกว่านิสัยสองขั้ว ดุ ดุก็ดุ ใจดีก็ใจดี หวงบ้าน แต่ว่าถ้าใครให้อะไรนะคะ เขาจะจำ ว่าคนคนนี้ดีมาก แล้วก็แบบรักเขา เขามาหาก็ดีใจอะไรเงี้ย แต่หวงบ้าน อารมณ์เห่าไหมแบบ ไม่เท่าไหร่ค่ะ ถ้าเจอคนที่รู้จักไม่เห่า แต่ว่าถ้าคนที่ไม่เคยรู้จักอ่ะ จะเห่า จะโวยวายนิดหน่อย แป๊บเดียว แต่ว่าดุกับแม่เมื่อก่อนน่ะ โดนพี่ลีโอกัดมืออยู่นะ กัดมือเนี่ย เป็นรอย แรกๆอ่ะ ที่ยังไม่รู้นิสัยเขา แต่ตอนนี้คือเรารู้นิสัยเขาแล้ว เขาก็รู้นิสัยเราแล้ว เราก็เลยแบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่เขาจะขี้โวยวาย เสียงดัง แบบแจ๊ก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  แต่จริงๆก็ถ้าเราตวาดปุ๊บเขาจะเงียบ แล้วก็จะเดินหนี แล้วก็จะกลัว เนี่ยค่ะ ประวัติของพี่ลีโอ น่าสงสารมากเลยค่ะ เลี้ยงมา10 ปีแล้ว ตอนนี้น้องเป็น มีพ่อมีแม่ มีครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็มีบ้านที่ใหญ่ สามารถรองรับเขาได้ เขาก็ใช้ชีวิตแบบบั้นปลายชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ ฝากพี่ลีโอด้วยนะครับ บ๊ายบายนะคะทุกคน